อ่าสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับท่านอบตสมาง
ครับสวัสดีครับ
สังกัดบ้าน
เอ่อ
ห้วยหันเนาะ
ครับผมอ่า
ห้วยหันไทรงามครับ
อบตสำอางโตแก้วตอนนี้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาอบตองค์การบริหารส่วนตำบลวังชมพูอยู่นะครับ
โอ้เป็นคนใหญ่คนโตเลยเด้อเนี่ย
ครับเป็นเกษตรกรที่ปลูกปาล์ม
ครับ
รุ่นแรกๆของตำบลวังชมพูรุ่นแรกเลยครับบนรุ่นแรกๆรุ่นแรกเลย
เอ่อของหนองบัวแดงพ่อมบ่
อ่าของหนองบัวแดงพร้อมนะครับ
ครับอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวสิให้ทั้งท่านประธานสภานะครับอบตวังชมพูพานะครับเยี่ยมชมสวนปาล์มจากหน่อยหนึ่งอ่ะครับ
ครับ
สถานการณ์ปาล์มตอนนี้เป็นไงครับ
สถานการณ์ปาล์มตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าปาล์มก็ ราคาก็ค่อนข้างจะลงมาน้อยนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าราคายังใช้ได้อยู่ยังดีอยู่ตอนนี้ก็กิโลละหกบาทกว่า
อืมถือว่าหลายเนาะ
แต่ช่วงเดือนสิงหานี่ผลผลิตก็จะน้อยลงน้อยนึง
ครับ
นะครับปาล์มเขาจะมีออกผลผลิตได้เต็มที่อยู่ประมาณสี่เดือน สี่เดือนเขาจะออกมาได้หลายและอีกสี่เดือนถัดไปเขาจะ drop ลงมาน้อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้น้ำดีให้ปุ๋ยถึง ผลผลิตจะออกได้ดีนะครับจังที่ผมปลูกอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชที่น่าปลูกเนื่องจากว่าเขาลงทุนแค่ครั้งเดียว สามารถอยู่ได้ถึงสามสิบปีนะครับ
อ๋อโดนเติบเลยเนาะ
เป็นอนาคตที่ ยาวพอสมควรนะครับสามสิบปีนะครับจะเริ่มเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่ช่วง สามปีแรกนะครับ สามปีแรกของผมเนี่ยจังได้ตัดมาแล้วเนี่ยปาล์มตัวนี้ได้สี่ปี สี่ปีกว่าเนี่ยนะครับ ก็ได้ผลผลิตแล้ว ผลผลิตก็พอสมควรอยู่นะครับช่วงเนี้ย
เอ่อท่านหยังครับอยู่เนี่ยครับ
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมนะครับที่ผมมาจากจากโรงงาน ของที่ผมอ่านี่กันอยู่
ปกติมันเป็นพันธุ์ท้องถิ่นของประเทศไทยเฮาหรือมาแต่ทางไหน
อ่าส่วนมากพันธุ์ปาล์มพวกนี้เขาจะ กล้าพันธุ์มาจากต่างประเทศนะครับส่วนมาก
อืม
สายพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมที่ปลูกกันอยู่ผมก็จะปลูกอยู่มีซีลาดมิลเลนเนียมโกลเด้นเทเนล่าแล้วก็สปริงแบ็กนะครับ พวกนี้ ตัวนี้จะเป็นซีลาดมิลเลนเนียม ทลายจะน้อยน้อยบ่หน่อยทลายน้อยแต่จะดก
อืม
ลักษณะสายพันธุ์เขา ถ้าว่าโกลเด้นเทเนล่าแปลงอีกแปลงนึงนะครับแปลงที่ได้แปดปีเก้าปีแล้วนะ
อืม
หนักครับทลายใหญ่
อืม
สามสิบ ถึงห้าสิบโลได้แล้วตอนเนี้ยหนักมากนะฮะ
ครับ วันนี้สมมุติถ้าต้องการได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ราคาปาล์มมันแพงนะครับถ้าอยากปลูกครับมีข้อพิจารณาอย่างไรบ่
ถ้าอยากปลูกนะครับ สามารถที่จะปลูกได้ได้กันแหละครับปาล์มขอให้ น้ำเขาเพิงครับ น้ำต้องคิดว่าต้องให้น้ำเขาได้แล้วกับปุ๋ยเขาจึงค่อยจะคุ้มค่ากับการลงทุน ถ้ามีน้ำมีปุ๋ยมีแดดแดดซึ่งอีสานเขามันมีอยู่แล้วนะครับธรรมชาติดีกว่าภาคใต้ สิ่งที่เขาต้องหาคือน้ำกับปุ๋ย น้ำก็สามารถอยู่ใต้ดินก็มีสามารถที่จัดสรรได้และปุ๋ยเนี่ยก็ตามท้องตลาดทั่วไปก็มีนะครับ ผลผลิตจะได้ดี แดดน้ำปุ๋ยสามอย่างนี่ครับตั้งที่ผมวิเคราะห์เบิ่งแล้วโรคภัยแนวอื่นเขาบ่ค่อยมีนะครับ ปัญหาวัชพืชปัญหาโรคภัยอย่างอื่นก็บ่มีแล้วก็บ่ต้องไปห่อลูกห่อผลผลิตนะครับขอให้สุกเต็มที่
อืม
สุกดีๆแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันทีเลยครับ
อืม
ก็ง่ายในการปฏิบัติในการดูแล ซึ่งจะแตกต่างจากพืชแนวอื่นสิบห้ามื้อได้ผลผลิตแน่นอนครับ
อืมพันธุ์มันแพงมั้งครับสมมุติถ้าผมต้องการอยากปลูกแต่เริ่มแรก
ครับ ต้นกล้าตอนนี้นะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ถ้าสายพันธุ์ที่จังที่ผมใส่อยู่เนาะบนโฆษณาบริษัทเพิ่นนะจังใส่ของพวก อาร์ ดี อยู่เสียครับ อ่า อาร์ ดี เกษตรพัฒนาพันธุ์ปาล์มนี่นะ เพิ่นก็ราคาเพิ่นก็จะสูงแน่อยู่ ต้นหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทนะ
อืม ไร่หนึ่งปลูกจากต้นครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยจะใส่ปลูกอยู่เก้าคูณเก้าเมตรครับ เก้าคูณเก้าเป็นข้าวหลามตัดนะครับเก้าคูณเก้า
พอยี่สิบต้นบ่ครับ
ไร่หนึ่งเก้าคูณเก้าจะได้ยี่สิบสองต้นนะครับ
อืม
ทางอีสานเขาไม่จำเป็นต้องปลูกห่างกว่านั้นนะครับพื้นที่เหลือเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
จัดการบริหารสวนก็ง่ายขึ้น
ครับ
ใส่รถแทรกเตอร์ใส่รถไถห้องครับตัดหญ้าเลย คนเดียวสามารถเฮ็ดได้สามสิบสี่สิบไร่นี่เฮ็ดได้ครับคนเดียวใส่แรงงานคนเดียวอยู่นี่ผมก็เฮ็ดถึงคนเดียว
อืม อืม
ที่มีห้อยฉีดยาที่นี่เพราะว่าเป็นฤดูฝน
ครับ
ถ้าเกิดเฮารถแทรกเตอร์เขามาตัดหญ้าหรือรถไถตัดหญ้าน่ะมันก็จะเฮ็ดให้ดินมันโล่มลงไปหลาย ก็พยายามบ่อยากเข้านะครับก็เลยใช้ฉีดยาช่วงฤดูฝนน้อยนึง
อืม อืม
ถ้าเป็นฤดูแล้ง
ครับ
ใช้รถตัดหญ้าเลยครับ ประหยัดต้นทุนดีได้ปุ๋ยไปในตัวรักษาสภาพดินน้ำ
เป็น ตอนนี้ เอ่อใช้ระยะเวลาประมาณจักปีครับสามถึงสี่ปีแม่นบ่
ถ้าดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยแบบที่ผมว่ามานะครับให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอสามปี
ครับ ครับ
ก็จะเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแต่เขาจะได้หน่อยเนี่ยพอปีที่สี่ก็เริ่มทลายใหญ่แล้วครับนี่
อืม
อันนี้จะเจ็ดถึงสิบกิโลเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ครับนี่เจ็ดถึงสิบกิโลได้แล้ว
อืม
ต้นหนึ่งก็หลายนี่ตัดมาเรื่อยๆได้นะครับที่ตัดมาเนี่ยคือตัดตัดออกมาเรื่อยๆได้ตัดได้แปลงนี่ผมจะเฮ็ดมาเนี่ยจะได้เก็บผลผลิตทุกสิบห้าวัน นะครับ
เจ็ดหกสี่ยี่สิบสองทลายหนึ่งประมาณสี่สิบบาท
ครับ
ต้นหนึ่งนี่ครับได้จากทลาย
โอ้ต้นหนึ่งเนี่ยนับหลงเลยครับ
ต่อต่อเที่ยว
ต้นหนึ่งถ้าออกเฉลี่ยเลยนะถ้าดูแลจังที่ผมเบิ่งอยู่นี่บ่ขาดยี่สิบสี่ทลายต่อต้นหนึ่งต่อรอบปี
ก็เกือบพันบาท
ครับ
อืม
คือตอนอายุเขาแค่นี้ถ้าเกิดว่าอายุห้าปีขึ้น ถ้ารุ่นนี้เขาเบิดนะครับเขาจะทลายใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ
อ่า ถึงยี่สิบเขาจะทลายใหญ่เพิ่มไปอีกประมาณปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทลายเลยครับ
อืมอืม
แต่จากนี้ แปดถึงสิบโลต่อไปเขาอาจจะ สิบสามกิโลถึงสิบห้ากิโลไปคนเดียวสิบสองถึงสิบห้าไปประมาณเนี่ย
ครับ น่าสนใจ
ครับ การการเพิ่มเขาก็จะขยายขยายขึ้นไว้
แต่โดยปกติพื้นที่เนี่ยเราสามารถปลูกพืชอย่างอื่นแซมได้บ่ครับในระยะแรก
ครับในในในระยะแรกเนี่ยปลูกได้เลยครับเออบางบางเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดนา เฮ็ดข้าวไร่ครับบางเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครับเออ
อืม
ถ้าผู้ที่มีเวลาก็เฮ็ดข้าวไร่หรือว่าปลูกมันก็ได้ครับเขาจะปลูกมันได้ประมาณสี่แถวเนี่ยครับในช่องว่างของมันเพราะว่าเขาจะห่าง
ครับ
ห่างระยะต้นแนวเฉียงนี่ครับเก้าคูณเก้าเมตรแต่ว่าระยะแถวตรงแบบนี้มันจะอยู่แปดคูณเจ็ดอ่าเจ็ดคูณแปดเมตร
ครับ
สามารถที่จะปลูกมันหรือว่าเสียบมันเนี่ยได้อยู่ประมาณสองปี สองถึงสามปีแหละครับบางเจ้าถ้าบ่นั้นก็จะสามปีสามารถปลูกมันสำปะหลังเขาได้สามปี เป็นรายได้สำรองมาอีก
เห็นว่าอยู่นี่ท่านอบตเป็นจุดอ่ารับซื้อผลผลิตปาล์มพร้อม
ครับก็เป็นลักษณะรวบรวม ให้เกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรจะเริ่มเริ่มปลูก
ครับ
หลายไม้หลายนะครับหลายไม้หลายไม้เพิ่นก็ปลูกได้หน่อยทลายก็ยังน้อยอยู่ก็เลยรวบรวมเพื่อจะไปส่งโรงงานให้
ครับ
แต่อนาคตข้างหน้าถ้าปาล์มเพิ่นใหญ่ขึ้น คิดว่าผมมาจะให้ทางโรงงานมารับซื้อ
อืม
รับซื้อโดยตรงโดยที่บ่ต้องผ่าน การนั้นเลยให้โรงงานมาคัดคัดปาล์มเองรับซื้อเอง
ครับ
เพื่อจะ สนับสนุนให้ให้เกษตรกรทุกคนมีรายได้ที่ ที่อยู่ได้กันทุกคนนะครับ
อ๋อ
เป็นการซอยเกษตรกรในอีกด้านหนึ่ง
ผู้ใดอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายนี่ให้มาเบิ่งอยู่ไสครับ
ครับตอนนี้ผมก็จะรวมปาล์มอยู่ตรงเชนอ้อยพ่อพญาหลอดพ่อพญาอัตพจน์บ้านหมู่หมู่ซีบ้านวิหารนะครับ
ครับ
จะเป็นช่วงบ่ายสาม อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้าก็จะน่าจะเป็นวันที่วันอาทิตย์ที่ที่สิบ
ครับ
ของเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ โอเค ถ้าผู้ใดสนใจต้องการสอบถามเรียนรู้หรือว่ามาเบิ่งบรรยากาศก็เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับเบอร์โทรของผมก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สี่ ห้า สอง สอง สามครับ อ่า
โอเค
อบต.สำอางโทแก้วนะครับ
โอเคนะครับ
หรือว่าประธานสภาก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณกำไรสำหรับมื้อนี้แล้วก่อน เดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนี่สิมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายตลาดปาล์มนะครับ ของอำเภอหนองบัวแดงก็ถือว่ามีพืชหลายอย่างอ่ะสำหรับนี้ก็คงสำนี้ก่อนนะครับโอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ